หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 บทบาทพระจิต เรื่องพระคุณของพระจิตและผลของพระจิต วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ
เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า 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 เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า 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 เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า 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 เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า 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 เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า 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 เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า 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 เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า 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 เชิญมาส่องแสงด้วยไฟรักของพระองค์ เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า เชิญมาเถิดองค์พระจิตเจ้า
พระจิตเจ้าทรงเป็นผู้ที่ช่วยให้เรามีชีวิตในพระคริสตเจ้า และกลายเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งเป็นคำสอนของพระศาสนาจักร ภาค 3 ซึ่งผลของพระจิตเจ้าทำให้เรามีคุณลักษณะดังนี้ ข้อที่ 1 ภูมิใจในศักดิ์ศรีการเป็นบุตรของพระเจ้า ซึ่งได้รับศักดิ์ศรีนี้มาเมื่อได้รับศีลล้างบาป พระเยซูเจ้าทรงไถ่บาปเราให้พ้นจากการเป็นทาสของบาป เราจึงต้องมีความกตัญญูรู้คุณในความรักและพระเมตตาของพระองค์ 2. ดำเนินชีวิตอย่างผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระจิตได้ทรงเรียกให้เราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ คริสตชนกลายเป็นวิหารของพระจิตเจ้า พระองค์ทรงช่วยให้เราดำเนินชีวิตเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการประทานพระคุณของพระจิตเจ้า7ประการดังนี้ พระคุณพระจิตเจ้า 7 ประการ ข้อที่ 1 พระดำริ หรือปรีชาญาณ ช่วยให้เราสามารถเข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา รู้จักรักพระองค์ สามารถสัมผัสความรักของพระเจ้าผ่านทางสิ่งต่างๆ ข้อที่ 2 สติปัญญา ให้เราได้สามารถเข้าใจถึงสิ่งที่รู้ และเชื่อในพระธรรมล้ำลึกแห่งการไถ่กู้ และความจริงของข้อคำสอนของพระองค์ อีกทั้งสามารถอธิบายถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นได้ ข้อ 3 ความคิดอ่าน เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรารู้จักแยกแยะ วิเคราะห์ ตัดสินใจถูกต้อง และปฏิบัติความดีด้วยจิตตารมณ์แห่งความเชื่อ ตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างถูกต้องเหมาะสม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการปรนนิบัติพระเจ้า และรับใช้เพื่อนมนุษย์ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วย 4. พละกำลัง เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรากล้าหาญ เข้มแข็ง มั่นคง และซื่อสัตย์ในความเชื่อ ให้เรามีพลังที่จะต่อสู้กับความยากลำบาก และสามารถต่อสู้กับความชั่ว หรือความไม่ดีต่างๆ ไม่ยอมแพ้การผจญ ยินดีเสียสละตนเองเพื่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ 5. ความรู้ เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรารู้จักพระเจ้า สามารถมีความเข้าใจข้อความเชื่อ ความจริงและชีวิต เป็นผลมาจากการพบปะกับพระเจ้า ผู้ทรงเปลี่ยนแปลงใจและชีวิตมนุษย์ พระพรนี้จะทำให้เรารักพระเจ้าและทุกสิ่งมากยิ่งขึ้น 6. ความศรัทธา เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรามีความรัก เลื่อมใสศรัทธา ผูกพัน และวางใจในพระเจ้าเสมอ มีความรู้สึกอ่อนโยนต่อพระเจ้า รักพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด ปรารถนาที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกสิ่งที่กระทำ ข้อที่ 7 ความยำเกรงพระเจ้า เป็นพระคุณที่ช่วยให้เรามีจิตใจสำนึกในความยิ่งใหญ่และความศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงพระทัยดี ทรงเป็นบิดา และทรงสัมพรานุภาพ พระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาด้วยความยุติธรรม แต่ทรงรักเรา ในข้อ 3 ใหญ่นี้นะครับ เขาก็บอกว่าการกระทำความดีหลีกหนีความชั่ว ซึ่งเป็นเสียงของพระเจ้าผ่านมโนธรรมของตน ส่วนข้อ 4 นะครับ เป็นผู้มีเหตุผล มีความริเริ่มและสามารถควบคุมการกระทำของตนได้ นี่คืออิสระที่พระเจ้าทรงประทานให้มนุษย์ ยิ่งทำความดีมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นอิสระมากขึ้นเท่านั้น เสรีภาพทำให้มนุษย์มีความรับผิดชอบ ส่วนในข้อ 5 นะครับ ผู้มีคุณธรรมนะครับ ก็หมายถึงผู้ที่ฝึกปฏิบัติคุณธรรมขั้นพื้นฐาน จนเป็นนิสัย กลายเป็นลักษณะประจำตัว และเป็นแรงผลักดันให้เราทำความดีอยู่เสมอ ซึ่งในคุณธรรมพื้นฐานนะครับ ก็มีหลักด้วยกัน 4 ประการได้แก่ 5.1 นะครับ ความรอบคอบ 5.2 นะครับ ได้แก่ความยุติธรรม 5.3 ได้แก่ความกล้าหาญ แล้วก็ 5.4 ได้แก่ความมัธยัสถ์นั่นเอง